มือดูตกแต่เช้าบัดมาตอนแลงพอแดดเนาะป้า เอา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 พี่น้อง อีหยังพะย่างน้ำล้างหมูซื่อๆโอ้นายบ่เคยแก่บ่นี่
ง่าย
เคยแก่แน่ สบายดีพี่น้อง สงสัยบ่มีเตียงใส่แล้วนี่เนาะ
แก่และเสียให้แก่ผู้เดียว
เปื้อนก็เปื้อน ฮะ
สบายดี แก่คนแก่ผู้เดียวเคยแก่
นางห้อง เคยแก่เอ้ยเพิ่นแก่ไปผู้เดียว <laughs> แม่นความเจ้าตะแสง
แต่ว่ามันบ่ได้นักนะไม่ไฟ
อืม
โอ้ยก็ได้เลยเนาะ
หากคะแนนว่าอย่าขึ้นลายเด้อตัวนี้เบิ่งคักแหละ เออเฮ็ดกิน
ยาดอกผู้ใหญ่มานำ
<laughs>
ฮักแล้วแต่ผู้ใหญ่
ฮักกายผู้ใหญ่รับผิดชอบแล้วเนาะ
เออ มาบ่ว่า
<laughs> ผู้ ผู้เจ้าเตียงบ่ขวัญ <laughs> มาวันนั้นเลยโจมไปเลยแล้ววะ <laughs> โอ้ยเคยแก่นั่นได้วะคำสั่งเขาให้มาหลอกเอาเตียงแล้วมาเลย อืม อยู่อยู่เฮือนเฮาสองเตียงเขายังสิมาเอาอีกอยู่
อืม
มันเปื้อนเนาะบ่มีบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันอยู่เทิงเฮือนน่ะก็ห้อมเฮือนครัวน่ะก็เอาเจาะอยู่
แล้วเตียงกูอะคันว่าอะไรบ่อยากอยากไปได้แล้วโต
เออมันมันบ่อยากอัน มันบ่อยากเน้นเตียงเจ้าตัวนี้น่ะ
มันหักเลยค่ะ
อ่า อือๆๆสิเพิ่นไปสองคนสิเพิ่นเอาเอาเอา พูนแม่ใหญ่กวนหิวเกิบ <laughs> หิวเกิบย่างมา
มาแล้วว่าให้เยอะเตียงก็บ่ว่ามาเอา
เอาไปเลย
ปรับไป
อืม <laughs> ผู้เจ้าเตียงงงว่าซั่นมาวันนั้นได้จับเตียงไปเลย
อันนี้ได้
<laughs> เออ เขาบ่สนว่ายืมอีกเขาไปเลย
ก็โหดใช่ไหม
<laughs> โอ้ย
มาพอจับไปโลดว่าอะไรอยู่
โอ้ ยืนเด้อว่ะ
อืม ว้าย
ก็บ่ได้ว่าเอาเนาะ
อุ้ย
มาก็จับไปโลด
ถือ อืมก็บ่ได้เว้ามาเขาก็จับไปโลด <laughs> เขาสิให้ผู้เจ้าเขามาเว้าบ่รู้ได้แล้วบ่จักนำเขาว่าเขาบ่สน
บ่แล้วเขาว่าเอาเตียงโก้กับเตียงพ่อแน่เขาว่านะ
อืม
ลืม
เตียง
เขาว่าไปว่าเตียงเจ้าอีได้เขาไปว่าได้
เตียง
ไปเตียงพ่อแน่
อืม
ถูกตีน
บ่แล้วมันโชว์เตียงตัวนั้นมันเป็นจ้า
เออเตียงมันโซก็สิเอาก็เอาตัวมันดีผิวกว่าเนาะ
น่ะเอออันไม่โซ่เลยชิ
อืม
อันนั้นเตียงหักเจ้าบ่อยากอันนั้นเนาะ
บหาย อืม มึงอย่า
ก็เริ่มลงหันถ้าเบิ่งก็สิบ่สิได้เจ็บ
กูก็บ่จักแนวสิว่าแล้วมาจับไปเนาะจักแนวว่าเอ้ยคันว่าสิบอกก็มันบ่จักได้บอก
<laughs> จับ อืม <laughs> ก็อย่าฮักก็เขาเจ็บบ่
เยอะ
<laughs> บ่แม่นห่วงดอกเนาะยันยันได้เจ็บได้ปวดนั่นแหละ
เออเขามันหักจังหวะแล้วกูก็ฟัง
อืมมัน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 บ่ดีเฮ้ย โอ้ยเร่งแฮงอีหลีเคยบ้านอันนี้เบิ่ง ยังอีกอันหนึ่งอยู่เฮือนน่ะหนักเด้ตัวนั้นน่ะ มานั่งลิ้นอยู่เฮือนแม่ใหญ่สมพี่น้องถ้า ถ้าเขาเขามาส่งเขาเขา มื้อเช้านี้เขามานำรถเขาเขามาเอาเขา เอาน้ำเขามาส่งส่งเขาแล้วก็ บัดนี้ก็ถ้าเขาชี้เขาแล้วเขาเอาเขาเขามาส่งพุ่นแล้วจึงออกนำเขา ยิงแม่อยู่เฮือนน้องนาย เฮากลับขึ้นมาแล้วเฮาออกไปลงคลิปถ่ายคลิปลงคลิปแล้วแล้วก็ <coughs> คือเงาะทางมันเปื้อนไปแล้วก็บ่ไปพากันนั่งเฮาก็นั่งถ่าอยู่นี่ ถ่าเมื่ออย่างเดียวบัดนี้พี่น้อง จังได้ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้องเอ้ย
พวกมันมาก่อนแล้วก็ไม่เท้า เรื่องเจ้าเนี่ยเขายืมเลยเยอะ บอกว่า
<laughs>
โอ้ยมันเบิดนี่ตัวไหนกูก็จะหาตัวใหม่ให้อันนี้เขาว่ามา
เนาะป้า สบายดี
มาเล่าเรื่องใจ
เฮากับเจ้าก็งงคือกันแล้ว
กูก็จะทัวร์ก็ทัวแต่ว่า
อยากหัวคือกันแหละ <laughs> กะพี่น้องกะจังได้กะขอบคุญขอบคุณแทนเจน่ะแดงหั้นแหละเนาะพี่น้อง
อืม
ตอนไปมอบเงินน่ะกะเว้าหยังหลายก็บ่ได้กั้นน้ำตาก็บ่อยู่โอ้ยแนมเห็นหน้ากันแล้วก็ไห้ใส่กันพี่น้อง จะได้กะขอบคุญขอบคุณเนาะคลิปนี้เฮาก็สิมาขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่เพิ่นช่วยเหลือ งานศพ พ่อเจน่ะแดงหั้นแหละ จะได้กะขอให้บุญค้ำนำสู่ อยู่ดีมีแฮงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเนาะ อ่าคำอวยพรก็อาจสิเป็นคำเก่าซ้ำเดิมก็ ว่าบ่เป็นเนาะ จั่งใดก็เฮงๆรวยๆหั้นแหละ ค้าได้ขายหมาน ธุรกิจการงานการเงินก็ให้ราบรื่นไปเบิดซุอันซุอย่างเนาะชีวิตอย่าได้พบอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง ขอให้คำอวยพรทุกคำก็
อืม
อันศักดิ์สิทธิ์หั้นแหละเนาะขอให้ศักดิ์สิทธิ์เป็นจริง
อืม อืม อืมคือไม่คือขอบใจเจ้าน่ะ
สาธุเด้อเนาะพี่น้อง
ไปไหม ไปไหม
อันงานศพเพิ่นก็แขกคนก็บ่หลายเนาะป้า
อืม
ฝนก็ตกแหน่หนึ่งมาฝนตกสองมาทางก็เปื้อนบัดนี้
อืม
สามมา
ไปกันยากไปยากมา
อืมไผก็ยากไปยากมาแหน่ <coughs> สามมาก็ครอบครัวเพิ่นก็บ่อันอันนั้นปานใดเนาะ คันผู้สิไปก็เกรงใจแม่นแต่ว่าย้านเขาเจ้าบ่มีอยู่มีกินให้แหน่อืม
เจ้าก็บ่สมบูรณ์
อืมเขาเจ้าก็บ่สมบูรณ์ อัน บางทีอัน เอฟ ซี บางทีคนบางคนก็คิดเนาะเห็นงานศพ ก็อิงตามมันบุญไผบุญมันเนาะป้าแม่นแต่ว่า
อืม
คือผู้หนึ่งงานศพยังบางทีก็คนหลายบางทีก็คนน้อย เว้าอย่างหนึ่งก็มันถึงหมายถึงบุญไผบุญมันหั้นแหละเนาะ
อืม
คนไปหลายก็บุญหลาย ตามความเชื่อตามความเว้าหักจักแม่นบ่แม่นดอก ก็ ครอบครัวเพิ่นก็บ่นะปานใดคันผู้คนก็คันสิไปตุ่มไปหุ่มหลายผัดย้านเพิ่นบ่กุ้มบ่หุ่มหั้นนะคือเลยว่ามีแต่เอื้อยแต่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งไป
เอื้อยเนาะทำได้ทำหนึ่งที่แม่เอื้อยเนี่ยไปเขากับกิน
อืม อืมคือในเรือนไปเออ
ไม่ให้หมูกินมากินอยู่เอื้อน
อืม ก็แม่น
อืม
ก็บ่ว่าดอกเขาสิว่าเห็นแก่กินเนาะ
อืม
บัดนี้คันไปมันผัดบ่กินผัดบ่คือแม่นบ่อืม พังเบิ่งมือปงพู้นแหละ มื้ออื่นผู้คนก็คือสิหลายอยู่หรือว่าแนวใดคันฝนบ่ตกอีก แขกคนก็แทบสิบ่มีพู้นแหละมีแต่เอื้อยแต่น้อง เล็กๆน้อยๆเนาะ
นี่คือว่าจะนั่งก็แจ้งหางคุ้งมาแล้วพออยู่มันกันน่ะ
อืม เพราะว่าในหั้นก็มีแต่ซุมพ่อบ้านเพิ่นเก็บประกันฟืนประกันภัยแล้วก็ เอื้อยน้องเล่นไพ่ งาน มาอบอุ่นกันเล็กๆน้อยๆมื้อแลงทั้งเบิ่งสิมีคนบ่ คืนหนึ่งแล้วนี่เนาะ คืนนี้คนหลายอยู่บ่ปะ
บ่ คนบ่บ่หลาย
มื้อแลงก็คนก็สิบ่หลายคือเก่าแหละ พังเบิ่ง จักหน่อยเพิ่นมาเอาเตียงอีก เขาเจ้าก็สิเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนี่เนาะ
อืม
มื้อ มื้ออื่นแต่เช้าแต่ดึกเขาก็สิอั่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซุเพิ่นก็สิอั่นล้มงัวบ่
อันนี้ก็ขาหมูตัวหนึ่งบ่
อืมหาก็ขาหมูตัวหนึ่ง มื้อวานนี่กับมื้อนี้นี่ ขาหมูตัวหนึ่งแต่วานนี่ก็กุ้มจนฮอดมื้อนี้
ขาขึ้นมันบอกมัน
คืนนี้บ่เขาขาเออเขาเอามาวานนี่เขาขาคืนนี้เนาะ
อืม อืม
ก็สิกินแต่ตอนเช้ามาหาตอนเพลนี้ <coughs>
ขาขึ้นเพื่อของหันมาขั้วมกเลย
อืม อัน พ่อแม่ผัด หนีแม่ก็หากะวิดไปบัดนี้พ่อผัดมาโซอีกมาตายอีกบัดนี้ มันก็ตั้งหลักบ่ทันแล้วเนาะครอบครัวเฮาก็ผัดบ่มีบัดนี้ผัดแฮ่งกะเต็กสมทบเข้ากันจักอันใดอันยาอีก
โอ้ยตายลายแล้ว
อืม จั่งใด๋ใส่แล้วคือนานมาแท้พวกเขยเพิ่นน่ะ
เอาคนนี้
แม่นแหละนะส่ำกำลังไผมันหั้นแหละเฮ้ย
อืม
สิเฮ็ดให้อันอันนั้นหลายก็บ่ได้เฮาก็เฮ็ดส่ำเฮา
คือคือน้อยคือแม่ก็บอกได้แล้วห้องบ่มี
อืม ส่ำส่ำไผส่ำมันหั้นแหละเนาะ สงสัยสิเอาแต่สองเตียงหั้นแหละ
อืม
บ่เห็นมาเลย
แล้วกูนั่งกับหาบ่อนนั่งกับบ่มีบ่อนนี่
บ่มีฮอดบ่อนอยู่ป้าสิให้ไปอยู่ในไส
บ่ดีมาคลอกแคกับบ่มีคือบ่เฒ่าอันสมดีแล้วว่าอย่างเงี้ย
อืมบ่ลิ้นหมากกะลอกก็บ่มีบัดนี้ผู้สิไปคบไปงานเขาเจ้าก็ อาศัยลิ้นหมากกะลอกลิ้นไพ่แม่นแต่ว่าจั่งไปได้คันสิให้ไปนั่งอยู่ซื่อไผก็สิไปอยากนั่งอยู่ซื่อเนาะแนวหน้ากันมุ้งเม้งแล้วก็มาแหละสิเฮ็ดได้ซะมันเปอะเปื้อน มันนั่นคันสิขึ้น คันว่าวงไพ่ก็ขึ้นไปลิ้นหน้าอันวงเดียวในหน้าเรือนน่ะก็เบิดแล้วเด้ปะ
อืม
คันว่าห้องนั้นก็ซบมาห้อง ยับมาอีกก็ห้องยาคู
อืม
ก็เบิดแล้วเด้
อืมหมดแล้ว
เบิดแล้วบัดนี้
มันก็บ่ได้พวก
อืมมันก็บ่ได้กว้างบัดนี้อยู่ลุ่มก็เต็นท์หนึ่งก็บ่อนเพิ่นรับอัน หับอันนั้นเด้หับเสียประกันภัย
อืม
และต่อไปนั่นก็ดินไผ่ก็มีแต่โต๊ะเดียวเท่านั้น
อืม
พื้นน่ะมันก็นั่งบ่ได้มักกะลอกมันก็ต้องได้นั่งพื้นหลินพี่น้อง
อืม
เห็นบ่คืออันงานแม่ยายมั่งอะเนาะในขางหัวปูสมดีนะ
อืม
สองวง
อืม
เต็มที่อยู่กับพ้นตกอยู่มันหัก เออตัวนี้น่ะงานแจกเนาะ
แล้ว
เขาเจ้าผัดมีเตียงลายได้อันงานแม่ยายมั่งนี่เนาะ
อืม
เขาจะเอาเตียงมาขึ้นให้อันวงมักกะลอกให้วงไพ่นั่ง อันนี้ผัดเตียงผัดหามไปเฮ็ดกินกับเบิดแล้วเด้นี่นะ พอได้แต่เอาไปเฮ็ดกินได้เตียงนี่นะ
อืม
พังเบิ่งเขาสิได้นั่งมื้อแลงนี่มื้ออื่นเขาก็หามไปเฮ็ดกินบ่จัก
ไปหาไปอีกอยู่เตียง
อืมพอหาไปอีกเตียงนะ ผัดเปื้อเปื้อนพื้นนี่ก็คือ
เขาไปง่ายเจ๊กนี่ละพ่อแต่
อืม พอได้นั่งดินไผ่ดินมากะลอกพอให้หมู่มาอบอุ่นเนาะ อันเห็นว่าเฮือนดีก็ที่ไปอบอุ่นกันได้ก็
ของเขาก็บ่มีเตียง
อืมย้อนไฮโล แล้วก็วงไพ่พี่น้อง เทียนไปอบอุ่นกันได้กะ
ดีเลย ไปหิวมาอีกแล้ว
คันไปกันซื่อๆน่ะก็ไผก็บ่อยากไปคือกันหั่นแหละ
โอ้ย หิวไปหิวมาทีแรกเกือบนะ
เจ้าสิไปไสปะ
เพื่อนเขาไปแล้วไปแล้ว
กลับมายังซะเมื่อกี้นี่นะ
เนาะ
กลับมายังซะเมื่อกี้นี่
มาไหวโทรศัพท์
อืม ยายคำกวน เอื้อยตาคำโก้
อืม
อืม
ไปเอาไป
ฮะเว้าเจ้าหั่นแหล้วไปโลด
ว่าไงก้อง
อืมเว้าในกล้อง
ไปดีเลยจี
เออ
สบายดีพี่น้องลูกคำโก้เหลือคำโก้
นี่ เอื้อยคำโก้ลูกคำโก้
ลืมว่าพี่น้องลืมว่า เลย
เอื้อยเอื้อยคำโก้อันนี้นั่น อืมไปไปหนึ่งเข่า ไป
ปั๊มหนังพ่อปั๊มหนังปะ
อืม <laughs> โอ้ยคักไปเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วมึงดูเพิ่นย่างนะป้าแวบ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 ตอดเกิบอีกได้หิวเกิบย่าง
มาจะเจอขามันขาไปจงไปย่อไปสั่งมันก็บาปมันเนาะ
อืม
เขากับว่ามันไม่ได้ไปที่
อำลาพระจากพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้า
เลือกโตมากเขาไปติดถิ่น
อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าอันนี้คือตารางเฮือนแม่ใหญ่สม บ่อนอยู่เย็นกลางเว้น แค่แม่นว่าอันแค่แม่นว่าอยู่บ้านก็มีแต่มาอยู่ตารางเตียงแล้วพี่แหละมันเย็น <coughs> ดีกงแรงแล้ว พบกันคลิปหน้าพี่น้อง